เดี๋ยวถ้า มูลครับสักพักหนึ่ง สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิมาไอ้จับปืนที่ถึกอยู่8คนนะฮะก็มี คนรักนกสวยงาม มีภาษาอังกฤษ RUNGRIT แล้วก็คุณประเสริฐ แล้วก็ คุณประเสริฐ นุ้ยทิม แล้วก็ คุณแดงนาจหมื่น แล้วก็ คุณกกงาม แล้วก็คุณ AI 003 คุณต้นคนเดิมๆ แล้วก็คุณ FUTIGTGI หรือว่าคุณสอน กับ8คนครับ จากเมื่อคืนนี่ไล่เบิ่งเบิดแล้วก็ มีอยู่8คน ตัวนี้ฮะ เดี๋ยวผมสิตัดแล้วก็ เอาลง ท้ายเลย สวัสดีครับ จับฉลากคนที่ท้ายเลข97ถือครับ ก็จับง่ายๆเลยฮะกับผมกับบ่ได้ สนิทกับไผหรือว่า มักไผสร้างไผอิหยังจังซั่นก็คือแบบว่า จับตัดแล้วก็จับเลยดีกว่า เพราะว่า ผมบ่ได้รู้จักไผเป็นพิเศษในไอ้กลุ่มในสมาชิก FC จังซี่นะครับก็ พับจับเลยดีกว่า กับคนแรกก็เดี๋ยวพับ ไปเบิ่งก่อนคนแรกเนี่ย คนรักนกสวยงามนี่ฮะ ที่พับเป็นสี่เหลี่ยมจังซี่ วางไว้จังซี่ คนที่สองน่ะ RUNGRIT เป็นภาษาอังกฤษ คนที่สามคุณประเสริฐนุ้ยทิม ให้มันฟ้าวๆจับนะครับ เพราะว่า จะไปเสียเวลาผู้อื่นเขา คนที่สี่เนี่ยก็ FUTI หรือว่าคุณสอน คนต่อไปก็คุณกกงาม อาจสิส่งให้วันประมาณวันพฤหัสนะครับ มื้ออื่นแพ็คของหลาย อาจสิบ่ได้ส่ง อาจสิได้ส่งวันพฤหัส มื้อนี้ก็แพ็คงานส่งไปชุดบนไป 12-13 คน มื้อนี้ก็ประมาณ 4-5 คน บ่ได้อ่านแล้ว คนต่อไปก็คุณแดงนาจะหมื่น ผมก็บ่ เขาเอิ้นว่าจั่งใดอะ แฟร์ๆครับบ่ได้อิหยังก็ เดี๋ยวก็จับ เพราะว่าไผได้ก็บ่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผมอยู่แล้วนะ ผมก็ ให้เดี๋ยวให้ลูกชายมาจับ เอาลืมอ่านต้นคนเดิมๆคนหนึ่ง8 คนครับ ไล่มาครบไปละ AI 003 ก็3 มื้อครับให้โอกาส3 มื้อคนที่ ได้แล้วอ่ะ ผมจับขึ้นมาแล้วเป็นของไผจังซี่นะ ให้โอกาส3 มื้อถ้าบ่ติดต่อมา หาผม ผมก็สิจับใหม่ อีก7 คนจังซี่ครับไปเรื่อยๆจน คนสิอยากได้อีหลี อันนี้ก็ให้เบิ่งนะ1 2 3 4 5 6 7 8ตกออกอันหนึ่ง น้องพัด น้องพัดครับ น้องพัด นด แม่นด แม่นด พัด ว่าใส่ลูกไส้จับ มันนอนแล้วล่ะ เดี๋ยวผมไปเป็นคนจับเองครับจะได้ ง่ายๆก็ บ่โกงบ่หยังอยู่แล้วนะครับก็สิได้ รู้ว่าไผได้ นี่ครับอยู่ในนี่เบิดเด้อ บ่รู้มาเบิ่งกันยังบ่รู้นะคนที่มีรุ่นอยู่8คนนะครับ อ่ะโอเคฮะเดี๋ยวผมจับเลยนะ นี่คือการไลฟ์สดหรือว่า stream สดทั้ง YouTube แต่บ่มีโกงกันอยู่แล้วโอเคผมจับเลยนะครับ จับกันมาแล้วครับ นี่นะครับ แกะเบิ่งได้ว่าไผได้ คนที่ได้คือคุณประเสริฐนุ้ยทิม นี่คนที่ได้ฮะคุณประเสริฐนุ้ยทิม นี่เด้อครับคนที่ได้เด้อ เดี๋ยวผมกลับหน้าจอให้เบิ่ง นี่ฮะ คุณประเสริฐนุ้ยทิมอันนี้คือคนที่ได้ คนที่ได้ แล้วก็อยู่ในนี่ก็มีอีก อยู่ สาม เนี่ยมีอีก7คนอยู่เนี่ย นี่ฮะ7คน ก็มีอยู่นี่ก็มีคุณ แดงนาจะเมินนี่แดงนาจะเมิน คนที่จับบ่ได้ นี่ก็คุณสอน แล้วก็คุณต้นต้นคนเดิมๆ เดี๋ยวกิจกรรมไปเฮ็ดให้เล่นเรื่อยๆกันครับแล้วก็ภาษาอังกฤษ RUNGAIT แล้วก็คุณ AI 003 อันนี้ก็คือคนที่ บ่ได้นะครับคนใดก็คือ แล้วก็คนรักนกสวยงามอันนี้ก็คือส่วนที่บ่ได้จับบ่ได้ คนที่ได้ก็คือคุณประเสริฐ แล้วก็กกงาม นี่เด้อครับคือคนที่บ่ได้ คนที่ได้ก็คืออ้ายประเสริฐ อ้ายประเสริฐ อ้ายประเสริฐ หนุ่ยทิม ก็ให้อ้ายประเสริฐ หนุ่ยทิมเนี่ยติดต่อผมมาภายใน 3 มื้อ มาเม้นในโพสต์นี้ก็ได้ครับ เอาไอ้ เขาเรียกว่าเอาไอดี เอาไอ้ตัวนี้ เอาเมลอ้ายประเสริฐเนี่ย หนุ่ยทิมเนี่ย มาเม้นเบอร์โทรในหั้น เพราะว่าผมบ่รู้ว่าไผที่ปลอมแปลงมา ให้อ้ายเอาไอ้ชื่อที่อ้ายเล่นกับผมอยู่เนี่ย คือประเสริฐ หนุ่ยทิมเนี่ย มาเม้นเบอร์โทรให้ผมติดต่ออ้ายได้ภายใน 3 มื้อ ถ้า 3 มื้อนี่นับจากมื้อนี้อังคาร พุธ พฤหัส ก็ให้โอกาสอีกถึงวันพฤหัสตอนแลง ถ้าเกิดบ่มาผมก็สิจับใหม่ ประเสริฐ หนุ่ยทิม มาเม้นแล้วเอาเบอร์โทรถิ่มไว้ให้ผมแหน่ ผมสิได้รู้ว่าเป็นอ้าย แล้วผมก็สิได้ส่งปืนไปให้ โอเคนะครับ พอดีเพิ่งเฮ็ดงานขึ้นมาเมื่อย บ่มีเวลาไปไส ไปเบิ่งปลาช่วงเช้าๆ ก็บ่มี ไปตั้งแต่ 6 โมงไปก็บ่มีโต ปลาสวายมัน ไอ้น้ำมันดี มันขึ้น แต่มันขึ้นเร็ว ยิงบ่ทัน ก็เลยกลับมาเฮ็ดงานอีก โอเคนะครับ เดี๋ยว ส่วนงานก็ทักแม่บ้านมาหา อยากได้อิหยังก็ได้ แว่นตา ยาง สาย PE ไก ชุดบน ปืนพร้อมยิงจั่งซี้ครับ ก็มีทุกอย่าง ส่ำนี้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ